สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เนียนก็จะมาปั่น อาหารเช้าไปส่งลูกค้านะคะ ก็จะมี อันนี้ของลูกค้าเตรียมมานะคะ ก็มีแอปเปิลนะคะ แล้วก็ อะโวคาโดนะคะ นินก็จะใส่ให้แค่นี้พอนะคะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเกินนะคะเดี๋ยวแคลอรี่เกิน อะโวคาโดนะคะ เราควรทานครึ่งใบพอนะคะ ครึ่งลูกพอนะคะ ถ้าทานเยอะมันก็จะกลายเป็นไขมันเกินนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเอาไปใช้ไม่หมดนะ โอเคนะคะ น้ำแข็งก็ตามใจชอบนะคะ แล้วแต่คนชอบเย็นชอบมากชอบน้อยนะคะ นม วันนี้นมก็เนนก็จะใช้นมนี่นะคะ ใส่หนึ่งถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยครับนะคะ น้ำเปล่าก็ตามใจชอบนะคะ ชอบมากชอบน้อยน้ำเปล่าแล้วแต่นะคะ ส่วนนี่คือตัวพระเอกของเรานะคะ คือเชคโปรตีนเชครสสตรอเบอรี่นะคะ ปั่นใส่ผลไม้อะไรก็อร่อยนะคะ หรือไม่ใส่อะไรก็อร่อยใส่แค่น้ำเปล่าน้ำแข็งก็อร่อยนะคะ อร่อยมากคุณค่าสารอาหารดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย เด็กเล็กคนท้องคนให้นมลูกทานได้นะคะ คุณทานข้าวได้กินข้าวได้ก็กินได้ค่ะ